ครบครบ เอาสี่หรือเอาสาม
อะไรกันอะ
คลิปอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
อ่างั้นเอาสี่
สามสี่สิบ
นี่พี่ถ่ายแต่ผมไม่คนตัดอ่ะ
เดี๋ยวตัดแบบเฮ้ยแต่ปาก
ไม่มันมันคงไม่มีคลิปไหนวิวขึ้นหนึ่งหลัก ไอหลักพันได้เท่ากับเจ้าที่หรอมั้ง
มีครับ
เด็กคลิปไหนไอเหี้ยโคเซเจอร์เหรอ
เออเยอะกว่าหนึ่งพันหนึ่งครับ
ไอ ไอเหี้ยเด็ก
หนึ่งพันหนึ่งครับคุณดูด้วย
เดี๋ยวเจ้าที่เท่าไหร่ละ
ก็มีหนึ่งพัน
พันหนึ่งร้อย
ไอ้เหี้ย
เยอะแบบ
มันก็คงไม่มีใครเล่นหรอกมั้งเจ้าที่อะมันก็เลย
มีมีมีคนเล่น
มันก็เลยหันมาดู
ไม่ใช่อะไรดี
Excel
เฮ้ยมันหนีหมดเลยเหี้ยมันหนีหมดเลย
ไม่งั้นพี่จะกว้านซื้อ Excel คนไม่ทำที่อะไรอ่ะต้องเยอะแยะ
ว่าแต่บอกร้านมันหมดมันจะได้ติดอยู่
โอ้โหมือ
มือที่ไม่ใช่
เออมันจัด
เยอะเลย พี่ว่าหนักแล้วว่ะ
โอ้ยฝั่งนี้ก็ไม่ต่าง
เหมือนเมื่อไม่เป็นการเล่นไหนโรถเลย น่าเล่นเด็กสมบัติมากเลย
เทเชอร์
โอ้สมบัติไม่งอย่างบักเลยตอนนี้
อุ๊ย ตัวสองที่หนึ่งที่แล้ว
เหี้ยเสียงหัวเราะแห่งความเศร้า
เอ่อเมื่อไรแวนสวย
ก็ตีเลยสามห้าหก
โอเค
โจทย์ผม
ห้าห้าห้าหกห้า
โจทย์
มี
ที่เจ็ดเอง
โอ้โหของดี
ไหนคือจะเข้าไปก็
ก็เหี้ยได้สัตว์ประชด
ทิ้ง
ทิ้งคี
แปดมา
หนีหมดเลยอะไรยืนเปิดเลยมันหนีหมดเลย
แปดเนี่ยบอล
เป็นคนที่ตายเลย
ต้องหวังใช่ไหม
กา
อืม
เปิดห้าครับ
ยังจะลงอีก
ตายเลย
ใต้กอง
นี่ชักรีวิวอ่ะ ตอนแรกรีวิว
เปิดสามเจอคิวยู เปิดอีกรอบเจอฟันฟัน
แล้วนี่สับกองอย่างยาก
เป็นแค่มีสองกอง
มีแค่
ตัวเดียว
ตัวเดียวเดียว
เป็นลม
มึงเอาเลยรถขึ้นมือด้วยสิ
เอาไปไหนอะ
อยู่นี่
เอาเชี่ย
โอ้พี่ก็ใจดี
กูหลอนเลย
พอเถอะ อะไรเยอะแยะ
เราจะโลภไหม
แล้วแต่
โลกโลกไม่เราเราผีอ่ะ
เลสสอง
ผีอ่ะเร็วเลย
ทิกเกอร์สอง
ที่เกิดไป
มุดปาเลย
โมเปะสัตว์
เชี่ยเราไม่ถึงเก้า
พลังแวน
เก้า
เราจะเริ่มเริ่มสองคิวอยู่
โอ้
วิชิวไม่ได้แข่งในบล็อกใช่ปะ
ไม่ติดเลยไม่ติด
ไม่ติดสักตัวด้วย
ตัว หยิบ
เอาจริงเหรอ
มาเกียร์หรือว่า
หยิบ
ธรรมดา
ลองลอง
ไม่วิชิวเอาเหมือนกัน
ลบเจียมป๊อปหรือมาเกดอ
พิกกินป๊อปหรือมาเกดอ
มันก็มีคนถามว่า
ในชื่อก็รู้ไม่โซไป
เอ๊ะทำไมทำไมไม่มีวิชิวครับครับของเราเจ็ดกูก็ไม่มีนะน้อง
ขึ้นมือสองกอง อ๋อ
เฮ้ยมาครับทำเมจมาซ่าให้หนู
เลยตีเลย
เอาเลยเอาเลยเล่นตีเปล่า
มีตัวนี้อยู่
ผ่าน ผ่าน
เฮ้ยนี่ไง
แค่ไว้เดียว
บังคับบังคับสองนะ
เดี๋ยวพี่ก็ขุดมาตีผมอีก
ยังไม่มีแดมเลย
อืม
เฮ้ยสองแดมเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ได้แดมพี่เดี๋ยวพี่ก็ตีผมได้โธ
เกิดเป็นมุ้ยเกิดเป็นมุ้ย
ไปห้าพัน เฮ้ยตี
ถ้าบัตรแรงมันขอหมื่นไม่เหรอสิบสามไม่เหรอ
อ๋อใช่มัน
คอ normal คอไม่ได้
เฮ้ยขอไม่ได้
ก็ไม่ได้อานาน
อ๋อผมไม่ได้นี่หว่า
มามาบังคับทำเนี่ย
ไอ้จานครับ
เฮ้ย
ไม่
ต้องโม่แหละ
จ่ายก่อน
ไม่แท็กชื่อแม่งเลย
ในโซ
แท็กโมฮะ
ใช้ก่อนใช้เปล่าบังคับทำปะ
บังคับ
โห
สวยสัตว์
โห
ใช่บังคับเอ้ยมันเป็นลูกน้ำเหรอ
เป๊ะ
ไม่ติดสักทิกเลยไอ้ห้าใบที่ลงไป
ทำอะไรได้วะ
กูชาร์จหนึ่งเออมันมันเขียนมาสามารถว่าอะไร
มาไป
เฮ้ยยูทิเกอร์
คอเลยไม่ขี้เกียจ
ต้องใส่คีย์แหละตอนนี้ต้องใส่คีย์
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไปถึงทิ้งมือหนึ่ง
ไว้ จะวัด
อ่า
แล้วตัวนี้กลับได้กอง
ชาร์จสอง โอ้ยเหี้ยเล่นเหมือนไร้ลายเลย
อ่าแล้วคออะไรก็ได้ถ้าเกิดหลุมเกินสิบใช่ไหม
ตัวบ้านสอง
ใช่
เออทิ้งแม่งเลยด้วย
เก็บก่อน
เล่นเหมือนไร้ลายเลย
แล้วก็คอไปที่ทิ้ง
อืมขอแม่งเลยแล้วกัน
เรื่องคุณ
สอยแม่งเลยแล้วกัน
ปั๊มจะไหวไหม
เท่าไหร่
เออ
แต่ครั้งที่แล้วพี่ปั๊มก็ไหวนะรอบนี้ก็ไหวนะ
เออ เออเออสิบแปด
พี่ปั๊มรอบรอบที่แล้วไหวได้ไงกล่องใหญ่ๆคน
ได้
ใส่เลย
กี่รอบอะ
โหดว่าโหดว่าไอ้เหี้ยอยากกับซูเปอร์แมนอ่ะรอบที่แล้วอ่ะรถเข็นอ่ะอย่างเงี้ย
ตาย เข้า
แกดอนฮะ
เข้าอย่างเงี้ยเอา
เออ
ข้ามเจือหนึ่ง
สี่รอบอ่ะ
พลังแวน
ขอสองใบน้องชาย
แม่งสามสิบกว่ากล่อง
วิอยู่เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบสี่สิบกล่องอ่ะ
เก้า
สามสี่
ที่กล่องอ่ะวางให้หน่อยสิ
ใช่
ตัวนี้ตายจวนหนึ่ง
พลังแวนจัว
เข้ามา
แฮนเชน
จัว
ไม่เป็นไร
ฝาก
โอ้โหมือกู
อืม
ฝากใส่นี้ให้หน่อยสิ
ซามูไรสปิริตน่าหยิบมาใช้มากเลยเกมนี้ตอนเนี้ย
ว่าลงสนามเลือกการมีดูวันการไปสองใบ
ทีในสเต็ป
Yes sir
พอลงการลงช่องเอกสาม
สบายนะ
ไป
ไหนละ
ไ
แล้วไปส่งเดอะสตรีทมาเนี่ยพี่ปั๊ม
คิดว่าใช่วันนี้
แล้วบอกเลยว่า
อ่ะพี่ไปเดอะสตรีทเหรอ
ใช่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมันทำสิบสามตีเราอีกแล้วสินะ
ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเต็มป่ะนะของมันเยอะ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
เพราะผมไปทำงานเดอะสตรีท
เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ารถมันเต็มเปล่า
เลย
ใส่ตั้งสามตัว
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ดวงการสับของเรานี่มันช่างจังไรดีเหมือนกันนะ
อะไรของคุณ
ขอรับคุณเมจ
ไปมา
ตีไร
จะตีเรียนเองก็พอ
ผมไม่มีแล้วหน้าเทคเสียดาย
ชี้พลังเวนกรา
ตีเข้า
เดี๋ยวเข้ามา
ต้องทำอะไรดีบ้านหนึ่ง
ครับ
พุงละสิบกล่องอ่ะ
ตีวันการแรงมาก
โอ้ย
มีถึงว่า
หมดครับผม
โคลัมบัสอ่ะถ้าสมมติว่าลงจากมือแล้วกดแล้วถ้าเกิดชุบลงมากดโคลัมบัสอีกรอบ
ไม่ได้
โอเค
เป็น hard once per turn
ได้ครั้งเดียวครับชื่อ
ชื่ออะไร
ไม่กล้า
นี่มันโลกอ่ะ
เอากล่องแดง ออกไป
ไม่งั้นจะบัก
วางไว้ในรถอะเอา
โอ้ยหมื่นเก้า
เดี๋ยวได้
มีนั่งข้างหลัง
มีกี่ใบอ่ะ
โกงเนี่ยคนละใบคนละบ้านอ่ะ
คุ้มค่าเยอะไหม
ที่พลัง
เนียนเดียวเนียนเดียว
ต้องเอาการทั้งหลาย
สองแดม
เอาการทั้งหลังไปเลย
ขอดูดอกแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยแฮร์รี่กับสถานการณ์ที่ต้องฟาร์มอย่างนี้
อะไรไม่กี่เซลหนึ่งเลย
นรก
เอ้ยเซลสองด้วย
วางสวาชุบ
น่าจะมือเฮี้ยขนาดนี้
ชุบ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 ใครวะ โมโมโมสไป
เรา
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
แต่ว่า
เทคคนนี้ครับ เอาอะไรก็ได้จากเด็กคนนี้ออกใครล่ะ
มีอยู่ตัวเดียว
นั่นสินะ
คิดอะไรเยอะแยะ
นี่ทำอะไรได้
มังกรกระดูก
อ๋อแต่กระดูกลงไปแล้ว อืม
แบนชี่ได้ดิ
ยกหนึ่งแต่สองตัว
แล้วก็
ขุดใครก็ได้ตัว
ขุดใครก็ได้สินะ
เราจะใช้เทคคอลัมบาร์ไม่ได้อีกแล้ว
ขอได้ครับ
คนเดียวจั่ว
เฮ้ยแวนเปิดดีกว่า
เราจะจั่วเหรอไม่เราไม่จั่ว
สองบวกเก้าพันครับยี่สิบเอ็ด
ลงมาด้วยความสามารถบวกหมื่นครับ
ก็จั่วเหมือนกัน
จั่วเหมือนกัน
จั่วเหมือนกัน
จั่วเหมือนกันแต่ตีเบากว่าห้าพัน
ตีมากกว่าห้าพัน
เออ
เฮ้ย
มีข้อดีคือสวยกว่าแค่นั้นแหละ
สิบเก้าใช่ไหม
ถิกไม่งอันเดียวกันเลย
เก้าครับยี่สิบสามของสองใบ
สองสี่
ไม่จั่วด้วย
เอ้ยไม่ต้องจั่วก่อนใช่ปะ
ยี่สิบเก้า
จั่วก่อนอ่าสองสี่
ใจดีไม่จั่วด้วยเรา
คนนี้ตาย
เหี้ย
ตัวที่บูทด้วยใช่ป่ะอ๋อ
ตัวที่ตีตัวที่บูทลงมาเลย
แหวน
ก็เท่ากับบวกหมื่นหนึ่งใช่ไหม
เอาไป
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ครับ
แล้ว
ไม่ได้ลงลูเคีย
ตีสกิลไนโรดครับคาตาบาทครับสั่งชุบหนึ่งตัว
คอลัมน์ไหนคอลัมน์ไหน
เอ่อคอลัมน์นี้
พี่บอกกูอยากมีเหมือนโนว่าคาร์บาหนึ่งที่วัดชัวร์
บัตหนึ่งยัดโซ่
แฮร์รี่กับยักษ์โต
เอ่อชุบสองใบนี้นะเทคหลังก่อน
ตัวขี้
กลางตัวเลย
โซบะ
ตัวขี้
ตัวกลางกลาง
เทคนี้โม่สองหยิบใครก็ได้
ทิ้งมือทิ้งมือ
ทิ้งมือก่อน
กลาง ห้าพัน
ตัวมาเองนะ
ก็หยิบหนึ่ง
ทำไมในรถ
เฮ้ยเธอเองคือผมชอบ
อ๋อโอเคได้คอมโบเล่นในรถได้ดีแล้ว
เจ็ดเหมือนกัน
มันคอนฟอน
เดี๋ยวกลับไปใส่ครับ
ก็เลย
อุ้ยฟอนต์ อ่ะ
ตีครับ
สองแสน เก้าใช่ไหมเก้าสี่สามสี่สี่สิบสองสี่เจ็ด
สิบเก้า
ลองลองมีคนนี้ผมไม่แน่ใจ
สิบเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งสองทิ
เออ
สามสี่สอง
ลองลองดู
เชี่ยสถานการณ์เร็วมากจีเอ้ย
อ๋อมันไม่ใช่สี่หนึ่งนี่หว่า อ๋ออันนี้ถูกแล้ว
ห้าสอง
อันนี้
จะฟอนอะไร
ได้ฟอนต์บวกมันสามสองสี่สิบสอง
จีเราไม่ได้ใส่ไปนั้นใช่ไหมอ๋อใส่นี่หว่า ตาตาตาพ่อหนวด
เหมือนเนาะ สี่ปะ
ตัวมันลาต่อยเกิน
มัน
เออ
ไปก็ได้
เออเลย
น่าจะโดน
โดนมูลาเก้าเวฟ
บอกว่าได้เออชนะมากกว่า
อ๋อมันไปมากกว่าเหรอ
เออชนะมากกว่า
นี่
อันนี้หกกล่อง
ตัวนึงก็ได้
ได้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
แต่ตัวหนึ่งไม่
กล่องเล็กใช่ปะ
ไม่เอา
ทิ้งหนึ่ง
ไปเลย
ไอ้รู้ตัวหนึ่ง
ถือไปก็ได้มั้งพี่ปาโบ
อ่ะรับ
ไม่ได้ไม่ได้
สองสี่หกแปด
ก็เก้ากล่องเอง
ไม่ครับ
คนละสาม
ห้าห้ายกหมื่นนี้ได้นี้ได้ไงนะนี้ได้จบ
ห้าไม้
มันหาทั้งหมดแล้วสินะ
เฮ้ย
มันหาจากไหน
อาจจะเล็ก
จากเด็กหรือหลุมก็ได้ แต่ถ้าหาจากเด็กสับกอง
เฮ้ยเยอะ เรียกมากเลยมันได้มากเอง
สิบเก้า
กูโดม
เท่าไหร่
สิบสอง
สองไลท์
สแตทสแตทสแตท
เอาไหน
สามสิบเจ็ดสามยี่สิบสอง
สิบเอ็ด
มังกรตอนนี้ถ้าโดดลงมาจะเป็นเท่าไหร่
จะเป็นสามห้า
ช่อง
ขาดตัวหนึ่ง
เรื่องกอง
จบแล้ว
เซลเพิ่ม
สิบสอง
เข้า
เข้า พลังเอ้ยพลังข้าง คอห้าพัน ขอหมื่นห้า
แค่นี้แค่นี้
สี่สิบห้า
นี้บอกว่า
สี่ห้าสองขีด
เฮ้ยห้ามพีจี
ห้ามเซนติเนล
มันเป็นเซนติเนลนะไอ้คีสามหมื่น
เต็มเลย
ยันเลี่ยม
สองยี่สิบสอง สี่สิบสามอันนี้เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
ขออีกห้า
สี่สิบห้า มีสามตัว
ที่ สิบสอง สองฟุต สิบเก้า
ตัวฮิวแล้ว
ห้าจี
ไม่โอเคแต่จุดตัวที่ไม่อยากให้จุด
ที่เจ็ดสอง
ไอ้เกิร์นะ
เฮ้ยไม่ได้ครับ
สอง
นี้ เจ็ด ยี่สิบเจ็ดหมื่นสามเจ็ด
เกิดอะไร
ทิ้งเธอเป็นหนึ่ง
สองไม้
ทำไม่เสร็จนะ
มือตั้งเยอะให้เขาไปเถอะ
ขุดอะไร
ไอ้สาม
สิบเจ็ด เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสอง
เอาสองใบ
ขอสองใบ
ตีจริง ตีชื่อ
ไม่ถือเป็นการกาดครับขอสองใบ
ได้
เออได้มาเท่าไหร่ขอสองหมื่นละ
นี่อะไร
มันก็เจ็ด
ขอสองหมื่น
เออ
สอง
เออลุกโคโลลุกหนึ่ง
กดใครก็ได้ขึ้นมือ
ไม่มีให้ไลท์ว่ะ
ไม่ไว้ฝั่งนู้นบ้างเหรอพี่
ทำไมกาดสองใบอ่ะเผื่อมันตีทิ้ง
ขุดมากันก็ได้
กูไม่มีชุบแล้ว
นาคีเสร็จได้ยัง
ยืนเท่าไหร่ยืนยี่สิบสี่
ขึ้นมือ
ต้องเทิร์นนะ
เออเสร็จได้ทุกคน
เต็มแถวหลังหน้า
ได้
โอลิฟัก
โดนดีลีททุกตายเลยได้กิน
มันดีลิเลียไม่ได้
แหวนกูหายเลยเสร็จไม่ได้หรอก
เอ่อสิบสี่
มันลบชื่อเหรอไม่เล่นโล
มันลบสกิลไงเหี้ยมันสกิลไอ้สัส นะทุกคนจะเป็นดีลีทไอ้เหี้ย
สกิล
เต้นครับ
เคาน์เตอร์บัตคอลัมน์
ยี่สิบห้ามันกา
มันเอ็กคอนตายอะไรเงี้ย
แอบรอดแน่
อ่ะสองไปอ่ะเดี๋ยว
อันนี้เสร็จก่อน
เนี่ยนะที่ริมดาบสองคม ยาก
กูงงอยู่กูโดดลงทำไมวะเหี้ยมันคำช้าด้วย กูโดดทำไมวะ
นี่ครับ
หมื่น
นับไหม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สองสี่เจ็ด
ยิบแล้ว
สกิล
สี่ห้ายิบแล้ว
บอสดอ
จอเอาไหม ต้องดูต้องดู
นี่เอาไปบูทป่ะเป็นหลังแวน
อะไรวะ
อ๋อบูทบอสบูทบูท
เออบูทตายด้วย
ไอ้ขอ
แสดงว่ามันตามแต่เป็นที่แล้ว
มา
ไปก่อน
เก้า
ขออีกสอง
เสร็จแล้วเสร็จเสร็จ
อะไร หกหมื่น
อืม
ยี่สิบเจ็ด
อ่ายี่สิบเก้า
อีเวียนะ
เออเดี๋ยวมาก็เบา
อันนี้ทิกเกอร์หนึ่งอันนี้มัน
เรากันอ่ะ
ไม่ถ้าโดดมามันเป็นที่สองถูกป่ะถ้าเป็นโซอ่ะ เตะเข้ามาเป็นที่สอง
ยี่สิบเจ็ดหกสิบห้าสี่สอง
นั่นแหละ
สิบสอง
สามห้า
เกียร์
เออ
สิบสอง
อืม
มีสามเจ็ด
กี่ได้
สองคนดีอ่ะ
สามเจ็ด
ค่านี้ก็อะไร
สอง
ข้างนี้เหรอ
สอง
ห้าหมื่น
สองขีด
สองห้า
เอ่อสามสิบ
สี่สอง
ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
ไม่รู้บอดอะไร บอดแม่งเลย
มันไม่มีบอร์ดนะ
โอ้
ถ้าแกไม่มีบอร์ดนะโดดทีเดียวมาห้าตัว
สามสิบสองสี่สิบสอง
หลูปะเนี่ย
สามสิบเจ็ด
ไม่มันต้องหลุดแล้วปะวะ
ถาม
เล่นต้นเกมแล้ว
ไม่มี
ตัวนี้
มันไม่มี
แต่ตัวเดียวแม่งขึ้นทุกตาเลยเกม
ไม่มีฟอย
พี่ปั๊มคอมพิวสไปที่ผมสั่งไว้เท่าไหร่นะพี่
เอ่อผ่าน ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต่าง
คอมสไปอะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
เนี่ย
ตอนเนี้ย
ไม่ต้องเฮียบอกเลยเราเราไม่
จำไม่ได้จริงจำไม่ได้จริงต้องไปดูในนั้น
ตัวไม่ใคร
เพราะว่าผม
จำไม่ได้จริง
เราไม่ทำอะไร
อ๋อ
เออดูแบบตอนนี้เออเออทุกอย่าง
คือต้องรีไทายที่
ก็ก็คือผมว่าถ้าไม่มีบอร์ดก็ต้องหยิบไง
บอกเลย
มาเก็ต
ไม่ก็พวกพวกนี้มันชุบได้หมดเลยไง
กดดูดูในถุงก็ได้นะ
เออ
ดูไว้ก่อนก็ดี
โกมาเก็ต
สวัสดีครับ ทำไมมาตอนนี้กัน
เจอมาเก็ตอ่ะ
แต่นี่วันนี้เสร็จวิทย์เลยอ่ะ เสร็จทีเดียว มันเบรกยิงไม่ได้นุ้ย
พี่ปั๊ม อ่ะสี่ร้อยมัดจำค่าไปนั้นเดี๋ยวหกร้อยเดี๋ยวตอนเอามาเอาคอมพิวเตอร์หน้ามาจ่ายด้วย
ได้
ถ้าอย่างนี้ถ้า
พิมพ์มาด้วย
ขอลอง
มันกดติดแล้วมันก็ไม่ครบมันก็ไม่ครบอยู่ดี
เอาไปแข่งในตู้ให้หน่อย
โชว์
อะไรพี่
โอเคแต่
ใช่ขนาดนี้
ใช่หรืออย่าง
มีใครจัดแล้วว่า
แต่เดี๋ยวเดือนหน้ามาเอา
ผมว่าเราก็ได้ทุ่ม
ฝากไว้ก่อน
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเสียอย่างละใบอย่างละใบ
หารกับผมก็ได้จบแบบ ก็เอาชาโร่ไปขายตาจิไปขายก็หาร
เทคจากคุณ
จะได้เก็บกันคนละนิด
บวกหนึ่ง
เอสสองดีเอ๊ะทำไมไม่มีปีเนี่ยอะไรวะไม่เหลือ
สิบสอง
ออกไปเลย
เฮ้ยเราจะแข็งแกร่ง
มิด
เน้นบุกแล้ว
ผมจะไม่มีการนะ
ไหล
สอง
จะไม่มีการ
สามสองยี่สิบสองสามสองสามเจ็ด
ที่ไหน
เกินแล้วกันนะเนาะ
ตอนนี้ยืนเท่าไหร่
ยืดสุด
ผ่านเถอะ อืม
เปิด
คนเยียบอ่านนะแจ๊ะ
ตี
อ่านนะ บัดดี้แม่ง
ยี่สิบ
มือเท่าเดิม
อ่ะคุณน้องแบบแบบ
แล้วกัน
จบกันป่ะ
คล้ายๆแบบ
แบบเดียว
ออกกันป่ะหมดแล้ว
ห้าสิบห้า
อ๋อมัน กันฟาร์ม
สาม
เออกันป่ะ ไม่ว่าแบบเล่นเรือไดเล่นโอไดก็แปดเท่าเดิม
กันอะไร
ถ้าแต่นี้ใช้หลุมมันจะได้ประโยชน์นะ
โอเคคิวหมดเลย
มันเอาลงดอกแล้วลงดอกไปเลย
อืม
ถมไปเลยอ่ะ
อืมเรียบร้อย
แปด